ครับสวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับเราจะมาพูดคุยประเด็นสงสัยกันนะครับเกี่ยวกับ ผู้ที่เป็นผู้พิการและก็รับเงินเบี้ยยังชีพของคนพิการและผู้ป่วยโรคเอดส์นะครับซึ่งได้รับเงินช่วยเหลือจากภาครัฐเป็นรายเดือนเหมือนกันนะครับในคลิปนี้นะครับเรามาตอบข้อสงสัยมาเคลียร์ชัดๆเลยนะครับว่า คนพิการกับผู้ป่วยเอดส์เนี่ยสามารถจะรับเงินเบี้ยยังชีพได้หรือไม่นะครับซึ่งเราได้พูดคุยกันไปหลายครั้งแล้วนะครับแต่บางท่านก็บอกว่าเอ๊ะมีระเบียบกฎหมายอะไรมารองรับตรงนี้หรือเปล่านะครับหรือว่าเป็นความเห็นของเราเองที่คิดว่าเราน่าจะรับเบี้ยยังชีพได้วันนี้ผมจะมาทำความเข้าใจแล้วก็มาตอบคำถามตรงนี้ชัดๆเลยนะครับว่ามีระเบียบกฎหมายอะไรมารองรับตรงนี้หรือเปล่านะครับ ครับในระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยหลักเกณฑ์การจ่ายเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นฉบับที่3พ.ศ. 2561 เขากำหนดเงื่อนไขไว้ดังนี้นะครับในข้อ3วงเล็บ4เนี่ย ผู้ที่จะมีสิทธิ์ได้รับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะครับจะต้องไม่เป็นผู้ที่ได้รับสวัสดิการหรือสิทธิประโยชน์อื่นใด จากหน่วยงานของรัฐรัฐวิสาหกิจหรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นก็ได้แก่วงเล็บกอไก่ผู้รับเงินบำนาญเบี้ยหวัดบำนาญพิเศษหรือเงินอื่นใดในลักษณะเดียวกัน วงเล็บขอไข่ผู้สูงอายุที่อยู่ในสถานสงเคราะห์ของรัฐหรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นวงเล็บคอควายผู้ได้รับเงินเดือนค่าตอบแทนรายได้ประจำ หรือผลประโยชน์ตอบแทนอย่างอื่นที่รัฐหรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจัดให้เป็นประจำนะครับวรรคต่อมานะครับบุคคลตามวงเล็บกอไก่วงเล็บขอไข่วงเล็บคอควายไม่รวมถึงผู้พิการหรือผู้ป่วยเอดส์ตามระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยการจ่ายเงินสงเคราะห์เพื่อการยังชีพขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นพ.ศ. 2548 หรือผู้ที่ได้รับสวัสดิการอื่นตามมติคณะรัฐมนตรีนะครับ ตรงนี้หมายความว่า เขายกเว้นนะครับถ้าเป็นผู้พิการหรือผู้ป่วยเอดส์ที่มีอายุครบ60ปีบริบูรณ์ขึ้นไปนะครับและได้รับเงินเบี้ยความพิการเป็นรายเดือนนะครับรวมถึงผู้ป่วยเอดส์เนี่ยก็ได้รับเงินช่วยเหลือเป็นรายเดือนจากรัฐเนี่ยนะครับถ้าอายุครบ60ปีเขายกเว้นให้นะครับสามารถลงทะเบียนรับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุได้นะครับเพราะฉะนั้นก็จะได้รับทั้ง2ทางนั่นเองนะครับครับเดี๋ยวเรามาติดตามข้อมูลข่าวสารและเรียนรู้สาระดีๆในคลิปหน้าสำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ